สวัสดีครับ อยู่กับผมปุ้ยวังคีรีฟาร์มนะครับ อ้าวแม่งไอ้เบิดพอดีเลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวเอาโดรนลงก่อนครับ เอาลงเรียบร้อยครับ ก็เถอะมีการใส่หมวกผมอ่ะ Happy Birthday เนี่ยเท่วันนี้วันเกิดผู้ช่วยนักบินนะครับ จัดช้างให้สามเชือกคนเดียว ให้หกเลยเหรอ เนี่ย วันนี้มี ไฟฟ้านะครับ ของเจ๊หนุนนะครับวันนี้หกสิบห้าไร่นะครับ มีไฟฟ้าก็เงียบหูหน่อยนะครับดีหน่อย ก็แปลงนี้โล่งดีมากนะครับ ไม่มีอะไรขวางกั้นเลยครับ มีเสาไฟแค่
หก
แถวเดียว เป็นข้าวก็ขอเจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดเก้า อายุประมาณสองเดือนฉีดฮอร์โมนครับวันนี้
หกใช่ครับ
ฉีดมาก็ สองร้อยลิตรแล้วนะครับ วันนี้เอาลงผมมาลงประมาณ สี่ลิตร ต่อไร่นะครับสี่กว่าๆนั่นเฉลี่ยแล้ว สี่ถึงห้าลิตรนะครับ ก็เป็นฮอร์โมนนะครับ นี่ <laughs> ดูเอานะครับใช้อะไร แล้วก็ มีกันแมลง
กองโคตรดีโซเลย
เล็กน้อยนะครับเนี่ยอุตส่าห์เบาๆแล้ว
เอาเกียร์เขาอีติดตามมึงอ่ะ
โว้มันเป็นการโฆษณา ผมไม่รู้เรื่อง YouTube เลย ถังแรกหมดไปครับ แล้วถังนี้ก็เบรกกินข้าวก่อนนะครับ หกสิบห้าไร่ฉีดตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้เป็นเวลาสองโมงครึ่งนะครับก็เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าๆแล้วก็ไปเก็บปลายนู่นอีกนะครับประมาณห้าไร่ บรรยากาศครึ้มๆครับน่าจะฉีด ได้ดีอยู่อากาศนิ่งไม่มีลม
สิบสองนะ
สิบสองครับ ไปกลับพอดีนะครับ ระยะ ระยะไกลประมาณห้าร้อยหกสิบเมตรนะครับผมใส่ สิบ สิบสองถึงสิบสามลิตรนะครับมันจะไปกลับพอดี นะ เอาแค่ไปกลับนะครับเที่ยวละสองถึงสามไร่นะครับ ก็ มันจะประหยัดแบตนะครับเพราะว่าแบตผมเปลี่ยนเที่ยวต่อเที่ยว จะไม่บินสองเที่ยวนะครับ เพ <coughs> ราะว่ามันร้อนนะ ถ้าบินสองเที่ยวมันก็บินได้แหละนะครับแต่ว่ายาหมดมันก็จะไปหมดไกลหน่อยนะครับเพราะว่าเที่ยวที่สองมันใส่ได้แค่แปด เราบินเฉลี่ยแบตคำนวณแบตนะครับ คำนวณแบตให้มันไปกลับพอดีนะครับใส่สิบ สิบสอง สิบสามลิตรไปกลับพอดี เราก็จะ save แบตเราไปได้อีกนะครับ
สัญญาณเตือนจาก
นะ โดนขึ้นครับ ทำงานกันต่อ
ทัศนคติ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วโปรดตรวจสอบว่ามีการระบายอากาศในท่อหรือไม่ ปั๊มน้ำปิดอยู่ กำลัง
ไป ไปต่อจุดเดิมครับ จุดที่ยาหมด
ไม่ ยางวาว
ก็จะหมดไกลหน่อยนะครับเพราะว่า <coughs> แบต แบตก็ผู้ช่วยนะครับลืมชาร์จสองลูกนะครับไม่รู้ว่า ช้างทำงานหนักหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ลืมชาร์จแบตสองก้อน เลยให้แบตไม่ทันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราชาร์จไฟ เราได้พัก ผสม อีกหนึ่งถังนะครับ
เริ่มการดำเนินการเส้นทาง
ผมนะเอามาเพื่อแล้วผมสั่ง ถึงว่าประมาณสิบลิตรเพื่อ นะผม
สองจุดเก้าถึงสามนะครับมาลงประมาณสี่ลิตรกว่าๆนะครับถึงห้าลิตรนะครับ บินยาวๆนะครับแปลงยาวๆห้าร้อยหกสิบเมตร
สั่งที่ไทยเด็ก
ตอนนี้กำลังเติมน้ำถังที่สองนะครับ
ออกมาร้อยยี่สิบ ร้อยสิบประมาณร้อย
วันนี้ผมใส่หัวเขียวนะครับ มันจะเล็กกว่าหัวเหลืองหน่อยนะ เพราะว่า เจ้าของชอบฝอยๆนะครับ ก็จัดให้นะครับ มีหลายระบบ <coughs> หัวเหลืองก็พอดีนะครับ หัวเหลืองก็ฆ่าหญ้าดีนะครับฉีดฮอร์โมนดีหมดนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ชาวนาเขาเลือกนะครับแต่ว่ามันได้ผลเหมือนกันนะครับ ฝอยๆหน่อยก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ย้อยใบนะครับเวลาเรามี น้ำข้นน้ำค้างเยอะ ฉีดฝอยมันก็เกาะใบเลยนะครับ อันนี้อันนี้ตามความรู้สึกผมนะ นะครับแต่ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ ไปแล้ว ทีนี้ <coughs> แบตเรามีเจ็ดก้อนนะครับ ตอนนี้ต้อง fast charge นะครับเพราะว่า ตอนทำงานมันต้อง fast นะไม่ fast มันไม่ทันนะครับ เวลาบ้าน <coughs> อยู่ที่บ้านก็ ถ้าไม่รีบนะครับก็ balance นะครับส่วนใหญ่ผมจะชาร์จ balance เนี่ยแต่ว่ามาอยู่หน้างานเราต้อง fast ครับ แล้วก็ต้องซื้อแบตเพิ่มนะครับกับที่ชาร์จ เพราะงานเรา มันต้องทำงานต่อเนื่องนะครับ ก็ค่อยว่ากัน ดูบรรยากาศทุ่งนา น้ำเต็มห้วยนะครับ เอ่อถามความรู้สึก ของผู้ช่วยนักบินหนะครับว่า วันนี้
ชิวๆครับชิวๆ
วันนี้มีความสุขไหมครับ เป็นวันเกิดของตัวเอง <laughs>
ใส่บาตร ใส่บาตรได้ไหม
วันนี้ เดี๋ยวจัดการนิเย่ให้หนึ่งกล่อง พร้อมกับช้างหนึ่งกล่อง แต่ว่าอย่าลืมชาร์จแบตนะครับ